ใครมาเซอร์ไพรส์เธออะไรเงี้ย
ใครมานั่งเซอร์ไพรส์
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะอีนี่มาขโมยของแน่เลยอ่ะ
พี่หนูเล็กเหรอ
ออกมาข้างนอกหน่อยนี่พอแล้วไม่มีกล้องหนูเล็ก
อ้าวเฉลยซะเลย
พี่หนูเล็กเหรอ
โอ๊ย
ไหนบอกว่าจะมาหลายวันแล้ว พูดไว้เยอะมากว่าจะมาจะไม่เคยมาเลย
ไม่นี่ไงวันนี้ให้เงินเลยมาเลยมาพร้อมกัน
อืมสวัสดีค่ะ
โอ้เนี่ยนี่เอามาให้หลาน
ขอบคุณค่ะ แล้วของหนูล่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ของ
ค่ะ
เล็กสวัสดีครับ
หนูเหรอ
ไม่มีอะไร
ของหนูไม่มีอะไร
นี่เอามาให้หลานแค่นี้เหรอทองทองไม่มาให้หลานเขาเหรอ
หลานโตแล้วแล้วแม่มันก็รวย
อ๋อ
แม่มันหาเงินได้เยอะกว่าเราอีกเนาะ
ใช่
เอ
โอ้ยนี่หนูมือเปียกหมดเลยอะ
อ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ฮะ
ตื่นเต้นคือปกติอะอยากเขาอะเชิญมางานทำบุญบ้านแต่ทีเนี้ย
อืม
เออ
ไม่ได้มาเพราะว่าติดอะไรไม่รู้วันนั้น
อืม
ก็เลยแบบไม่ได้มาสักทีอยากมา
แล้วนัดกันตั้งนานว่าจะพาไปเจอลูกกันนู่นนี่นั่น
ใช่
อ๋อเหรอ
ตื่น
ใช่ค่ะ
อ๋อแปลว่าก่อนหน้านี้สนิทกันเจอกันบ่อยเหรอ
เต้นมากเลย ไม่ได้กอดกันเลย
พี่หนูว่าเขาตื่นเต้นเพราะอะไรเหรอ
เอาไปกอดผัวเขาอีกแล้ว
อ้าว
อะไรนะฮะ
ไม่ก่อนหน้านี้เจอกันบ่อยเหรอ
เจอกันไม่บ่อย
ไม่บ่อยแต่ว่าก็เจอกันในรายการ
แต่คุยกันเยอะคุยกันใน
อืม
ใช่
ไลน์อย่างเงี้ยค่ะ เยอะใช่ปรึกษากันว่าบ้านพี่เขาก็ไม่ไกลแล้วเราก็เพิ่งมาอยู่กรุงเทพ
อืม
บ้านจะอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ก็มีอะไรก็ถาม
บ้านหนูอยู่ตรงในซาฟารีเวิลด์
ใต้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เออแล้วคุณชอบเขาเหรอ
แต่คุณชื่นชมเจนนี่
ประทับใจน้อง เรารู้สึกว่าแบบเออเด็กคนนี้มันโชคดีจังเลยแล้วก็เด็กคนนี้เก่งจังเลยรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบคล้ายๆกับเราคือ
อืม อืม
ลำบาก
อืม
แล้วก็พยายาม
สู้
ต่อสู้
อืม
เรื่องพ่อเรื่องแม่อะไรเงี้ยเขาเขาจะเหมือนมากอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกเหมือนเป็นตัวแทนเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
เรารู้สึกว่าแบบภูมิใจแทนพ่อแทนแม่แทนญาติพี่น้องไม่ว่าจะอะไรหนักขนาดไหนเด็กคนนี้มันสู้ได้อะ
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าเด็กคนนี้มันต้องรวยเจริญรุ่งเรือง
อืม อืม
แล้วก็แบบ
อืม
ไม่มีอะไรทำเขาได้อะ
อืม
อืม
จริงๆค่ะเราเรามองเห็นอย่างเงี้ย
อืม
เวลาไปเจอในรายการอะหนูก็จะไม่ค่อยกล้าคุยกับเขาหรอกนะแต่ว่าก็แบบอยากคุยว่าเคยคุยนะพี่บอกว่าให้ทนนะ
อืม
อดทนแล้วก็เงียบนิ่งเท่านั้นแล้วเราจะแบบ
อืม
ไป
อยู่
สบาย
ได้
ยาวใช่
ไปได้แล้วก็จริงนะทุกวันนี้ก็รวยรวยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่อ่ะ
เนอะ
พยายามฟังค่ะ
เออ
ฟังหมดแต่แรก ๆ ก็ปรับตัวไม่เป็นเนาะเพิ่งเข้ามาก็ตกใจดังด้วยอะไรด้วย ก็คิดว่าความเป็นตัวเองมันมันใช้ได้กับทุกคนแต่จริงๆมันไม่ใช่มันแล้วแต่กาลเทศะ
อ่า
ตอนนี้เราเริ่มเข้าใจคำว่าวงการบันเทิงมากขึ้น
มันก็เรียนรู้ไปเนาะ
ใช่ค่ะค่ะ
เออ
เราสวยไม่เจอนานมากเนี่ย
อืม
พูดเล่นพูดเล่น
นี่
พูดเล่น
ได้ข่าวว่าซื้อเงินสดหมดเลย
ชอบความคิดเขานะ
อืม
อืม
หนูรู้สึกได้ว่า
จริงจริง
นี่คือแค่เด็กนะแต่เขาคิดได้ขนาดนี้แล้ว
อืมอืม
จริงจริง
ยิ่งไอตัวเล็กอ่ะไอตัวเล็กอ่ะพี่เชื่อเถอะมหาเศรษฐีเลยไอตัวนั้นอ่ะ
เอา
เออ
ไอตัวเนี้ย
ตัวเล็กอะขยันกว่า
คอยดูมหาเศรษฐีเหมือนกันเพราะว่าแบบ
ใช่ขยันสุดๆใช่ค่ะ
อืม
ความคิดอ่ะ
อืม
มันอยู่ที่ความคิดจริงๆนะคะความคิดวางแผนทุกอย่างมันถึงทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
อืม อืม
แต่เวลาด้วย เวลาก็เป็นสิ่งสำคัญที่ให้เราได้เรียนรู้ คนบอกไม่เท่ากับเราได้เจอเอง
ใช่
อืม
ให้สามีไปนอนก่อนไหม
ฮะ
คุณมีหน้าที่อะไรบ้างหน้าที่คุณมีอะไรบ้าง
ดูซึมซึม
โอ้เลี้ยงลูก
ฟังอย่างเดียว
ฮะ
ฟังอย่างเดียว
ฟังอย่างเดียว
หัวเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกแล้วก็ขายออนไลน์
ไม่ไม่เวลายิวยิวเวลาเราออกรายการอ่ะเราต้องไม่ไปคิดถึงชุดนอนเราต้องพยายามหาเนื้อรายการแล้วก็คุยให้มันสนุกอ่ะเข้าใจป่ะยิวไม่ใช่แบบว่า
เอาเขาชอบ เขาชอบชุดนอนเหรอ
ก็ตะกี้เห็นชุดนอนไปปุ๊บตาเปลี่ยนตาเปลี่ยนปุ๊บแล้วคราวนี้ก็ไม่อยู่ไม่อยู่กับเราแล้วอ่ะ
เอ อตาเปลี่ยนเลย
เออ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวอัดรายการมันก็แป๊บเดียว
ไม่เมื่อคืนไม่ได้นอนเช็ดตัวลูกทั้งคืน
อ๋
อ๋อเป็นไข้ใช่ไหม
ลูกลูกไม่ค่อย
อลูกลูกไม่ค่อย
แล้วมันต้องถู
สบายส่วน
สบาย
อ่ะนะ
กลางคืนคือเวรเขา
สปัน
อ๋
ไง
โอ
อ
ค่ะก็ดู
้เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้
เวรเขาตลอด
ใช่
เวียนเขา
ไม่
<laughs>
ตลอด
เดี๋ยวกลางคืน
อย่าพูดสิเดี๋ยวเขาหาว่าไม่รักลูก
เออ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 
เออ
เจนนี่เห็นบอกเคย
ค่ะ
panic เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกเลยจริงไหม
อืม
จริงค่ะแพนิคแบบว่ากลัวเนาะหนูเป็นคนขี้กลัวด้วยความที่ชีวิตเจออะไรมาหนักกลัวไปหมดแบบว่าบางทีเราก็ดูเป็นเข้มแข็งนะแต่จิตใจหนูเป็นคนขี้กลัวแล้วก็กลัวว่ายูจินจะเป็นแบบเรากลัวเรารักเขามากรักจนขนาดว่าเราอยากให้เขามีความสุขและชีวิตเราอะถ้าไม่นับตอนมีชื่อเสียงเราทุกข์มาตลอดนะพี่เราต้องพูดตรงๆว่าเราลำบาก
อืม
เรากลัวว่ายูจินจะกลับไปลำบากเหมือนเราเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถคิดวางแผนแล้วก็
อืม support
เตรียมไว้ได้อะเราจะทำให้มากที่สุดอีกอย่างที่กลัวคือตอนนี้เราปูลูกมาอยู่ในคำว่าคนสาธารณะ
อืม
อืม
ทีเนี้ยมันเป็นงานหนักของยิวกับเจนนี่ที่ต้องคุยกันว่าจะสอนเขายังไงล่ะให้เขาเข้าใจความเป็นมนุษย์
เออ
อืม
เป็นคนดังอ่ะใช่ว่าคนจะชอบทุกคนถ้ามีคนมาคอมเมนต์ด่าอย่างเงี้ยเราจะสอนให้ลูกปรับด้วยเขาหรือจะสอนให้ลูกไปด่าเขาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีวิธีในการสอนละ
อืม
ใช่
และสิ่งหนึ่งเลยที่หนูย้ำตลอดว่าเราเปลี่ยนคนอื่นไม่มีทางได้ตัวเราเองเรายังบังคับยากเลยพี่เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นบังคับคนอื่นเป็นไปไม่ได้ คิดเสมอว่าถ้าเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ให้เปลี่ยนที่ตัวเรา
อืม อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าโกรธเขาก็ให้จิตใจให้อภัยไปซะให้ลืมไปให้เอาใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ใช่อย่าไปคิดเนาะ
ก็พยายามคิดใช่ค่ะ
อืม
อืม
ไอตอนที่โมโหแล้วตอนที่เอาตังค์ไปแปดแสนไปซื้อมอไซค์แล้วบอกว่าสี่
สติ
สี่แต่
แสน
เริ่มมาอีกแล้ว
เออหน้านิ่งอีกแล้วหน้านิ่งอีกแล้ว
เฮ้ย
พูดถึงเรื่องนี้
แล้ว
เออแต่นี่
พูดเรื่องลูกอยู่ดีๆไปเรื่องนั้นได้ไงอะ
โอ้ยเขาเป็นพ่อแม่วัยรุ่นที่แบบมีทัศนคติในการเลี้ยงลูกที่แบบ
เข้าใจอ่ะไม่ใช่อืม
ใช่
เนอะ
นี่ต่างกันเนาะลูกเขาไม่ค่อยเอาแม่เท่าไหร่เพราะว่าเพราะว่าแม่ชวนให้เต้นอะไรแม่ก็ไม่เต้นอ่ะ
แม่แม่จะเต้นให้แกก็จะเต้น
เฮ้ย นี่เสียงไม่ได้นี่แม่ universal กับลูกนะเขาขี่นะเขาลุย
ตั้งไหม
อ่ะอยากจะบอกอะไรเจนนี่หน่อยไหมลูก
อ้าวจะไปแล้วเหรอ
เออ
อยากใช้มามา
เขาเรียกเซอร์ไพรส์ไง
อ๋อ
เซอร์ไพรส์จบแล้วก็จบกัน
จบแล้ว
อ่ะอย่างนั้นพูดอะไรกับน้องหน่อย
ก็อยากจะบอกน้องว่าทุกวันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแล้วก็อยากจะให้ชีวิตน้องอ่ะเจริญรุ่งเรืองต่อไปแล้วก็งานเงินก็ไหลมาเทมาแบบนี้
อืม
ขอให้ชีวิตครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อืม
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณไม่อยากจะให้ไปบ้านบ้างอ่ะ
ไปได้ทุกวัน
คุณก็ไม่ธรรมดานะคุณก็ทำงานแบบว่าสู้ตายเหมือนกันนะ
โอ้โหนี่ก็ขายของออนไลน์มาก
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวนี้ก็ขายออนไลน์อะไร
ฟัง
เอ
ด้วย
อ
เออ
ขอบคุณนะ
นะขอบคุณนะครับคุณหนูเล็กนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะ
เอ้าไม่ได้
ไปไหน
อ้าว
เดี๋ยวปิดเบรกไอ้นี่ไม่เคยออกทีวีไงวะ
เขายังไม่ เขาไม่เคยมาแล้ว สามปีแล้วอะไม่ได้ออกทีวีอะ
จริงเหรอ ขายของอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่ได้สามปีแล้วไม่ได้รับ
มันได้
ทำไม
งาน
เงินเยอะ
อ่ะ
ขาย
กว่าไง
ขาย
ของ
ขาย
มัน
ของ
ของไงได้เยอะกว่าไง
ขายของมันตื่นมันก็ขายของไง
เออ
มันอยากจะอยู่ใกล้ๆลูกมันไง
ไอ้เวลาขายของได้วันละเจ็ดแปดล้านเป็นไงบ้างอ่ะ
เออ
อะ พูดกับใครอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็ขายออนไลน์ค่ะขายเชือกกายภาพ
อ่า
แล้วก็เลี้ยงลูก
อันนี้ลิขสิทธิ์ของพี่เลยใช่ไหม
ใช่พี่ไปจด
อันนี้จดลิขส่งสิทธิ์อะไร
ยอดเลย
จดอนุสิทธิบัตร
เรียบร้อย อ่าอ่า
แล้วก็มีครีมมีอะไรใช่ไหมคะ
มีบำรุงมีบำรุงมีเสื้อ
มีครีมมีเสื้อยืด
เออ
ยืด
แล้วต้องต้องพิมพ์คำว่าอะไรที่จะไปตามเนี่ย
เนี่ยขยัน
เอ่อหนูเล็กก่อนบ่ายก็เจอทุกอย่างแล้วค่ะใช่
เจอเลย
พิมพ์ได้แค่ก่อนบ่ายเหรอคะพี่หลังบ่ายพิมพ์ได้ไหม
เอ้ยตบได้ไหม
ใจเย็นใจเย็นเราเราประทับ
น้อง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 
อ้าวเมื่อกี้ยังรักเขาอยู่เลยเออ
ใจในตัวเขาอยู่เราโอ้
นะ
มีฝากโออันหนึ่งมาต้องใกล้ใกล้จะได้ใช้แล้ว
ใกล้แล้วเหรอ
ฝากเย็นด้วย
ใช่
เอ๊ะ ของของโอได้จากหนูเล็กไปแล้วนี่ปกติใช้ไงนะอันนี้เขามัดกับหัวเตียงใช้ป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวยืมเจนนี่ด้วย โอ๊ยไปแล้ว
โอเคโอเค
มันสุด